ดิฉันนางสาวเสธินีบุญยงค่ะ สังกัดภาควิชาปรสิตวิทยาและกีฏวิทยา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้จะมาขอนำเสนอผลงานวิทยานิพนธ์นะคะ เรื่องความชุกและปัจจัยเสี่ยงของการติดหนอนพยาธิในทางเดินอาหารของสุนัขจรจัดในเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ ที่มาของการศึกษาครั้งนี้นะคะ เนื่องมาจากสุนัขจรจัดเป็นปัญหาสำคัญในกรุงเทพมหานคร เหมือนกับในเมืองใหญ่อีกหลาย ๆ เมืองทั่วโลกนะคะ และจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2545 พบว่ามีจำนวนสุนัขจรจัดอยู่ประมาณ 200,000 ตัวนะคะ ประกอบกับมีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาจากสุนัขจรจัด ส่วนใหญ่แล้วหลักๆ มักจะมาจากวัดในเขตต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของการศึกษาครั้งนี้ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อหาความชุกและปัจจัยเสี่ยงของการติดหนอนพยาธิในทางเดินอาหารของสุนัขจรจัดในวัดในพื้นที่เขตลาดพร้าวค่ะ โดยการศึกษาครั้งนี้นะคะ เป็นการศึกษาแบบภาคตัดขวางนะคะทำการเก็บข้อมูลและตัวอย่างตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน 2551 นะคะ ประชากรในการศึกษาครั้งนี้คือสุนัขจรจัดที่อยู่ในวัด ในขณะที่เราทำการเก็บตัวอย่างในพื้นที่ 4 เขตที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสุนัขจรจัดนะคะ ได้แก่เขตลาดพร้าว เขตบางเขน เขตบางกะปิ และเขตวังทองหลางนะคะ จากเขตดังกล่าวทำการสุ่มเขตตัวอย่างออกมา 1 เขตด้วยวิธี random sampling technique ผลที่ได้ก็คือเขตลาดพร้าว จากนั้นดำเนินการเก็บตัวอย่าง จากสุนัขจรจัดในวัดทั้ง 9 วัดที่อยู่ในพื้นที่เขตลาดพร้าวนะคะ ประกอบไปด้วยวัดลาดพร้าว วัดลาดปะเขา วัดสาครสุน วัดนวลจันทร์ วัดบุญศรีมุนีกร วัดคลองคุ วัดสุวรรณประสิทธิ์ วัดราชสัทธาธรรม และวัดบางเตย จากจำนวนตัวอย่างสุนัขทั้งสิ้น 109 ตัวนะคะ ใน 9 วัด เก็บตัวอย่างเป็นอุจจาระของสุนัขจรจัดนะคะ โดยใช้วิธี rectal swab ใส่ลงในถุงพลาสติก แล้วก็บันทึกรายละเอียดประจำตัวสุนัขนะคะ ทำการตรวจวิเคราะห์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยใช้เทคนิคการตรวจอย่างง่าย และตรวจด้วยสารละลายน้ำตาลอิ่มตัวค่ะ หลังจากนั้นทำการวิเคราะห์เชิงพรรณนาด้วย และใช้ odds ratio ในการหาปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อค่ะ ซึ่งผลการศึกษาครั้งนี้นะคะ พบว่าความชุกในของหนอนพยาธิในทางเดินอาหารของสุนัข สูงถึง 41.8% โดยเป็นการติดเชื้อแบบชนิดเดียว 25.0% นะคะ แล้วก็ติดเชื้อปนกันหลายชนิดเนี่ย 16.8% ซึ่งชนิดของหนอนพยาธิสู่คนในทางเดินอาหารที่ตรวจพบก็คือ Dipylidium caninum หรือพยาธิตัวตืดสุนัขนะคะ สูง 6.2% Toxocara species 4.3% นะคะ Trichuris vulpis หรือพยาธิแส้ม้า 9.1% และพยาธิปากขอ 5.2% ค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อหนอนพยาธิในทางเดินอาหาร ตัวที่มีความสำคัญทางสถิติก็คือเรื่องของอายุ เรื่องของที่อยู่อาศัย และก็ประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ จากผลการศึกษานะคะ พบว่าสุนัขที่มีอายุน้อยกว่า 6 เดือน จะมีความเสี่ยงในการติดปรสิตหนอนพยาธิสูงกว่าสุนัขกลุ่มอื่น 2.96% ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องที่อยู่อาศัย สุนัขที่อาศัยอยู่ในเฉพาะบริเวณพื้นที่กุฏิจะมีความเสี่ยงในการติดปรสิตหนอนพยาธิสูงกว่าแบบที่อาศัยอยู่อย่างอิสระ 5.20 เท่าค่ะ ส่วนปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็เรื่องของประวัติการได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พบว่าสุนัขที่มีประวัติการได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จะมีความเสี่ยงในการติดปรสิตหนอนพยาธิสูงกว่าสุนัขกลุ่มอื่นค่ะ ซึ่งจากผลการศึกษาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าวัดซึ่งยังเป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อปรสิตหนอนพยาธิซึ่งพาหะนำโรคมาจากสุนัขจรจัดนะคะ ดังนั้นทำให้เห็นว่าผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆวัด ควรจะตระหนักถึงปัญหานี้ และช่วยกันมีสุขลักษณะที่ดีเพื่อป้องกันตนเองจากหนอนพยาธิที่สามารถติดจากสุนัขจรจัดมาสู่คนได้ค่ะ